กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้จิตอาสาทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อเกษรอินต๊ะปัญญาค่ะ ชื่อเล่นสอน อายุ 54 ปีค่ะ อาศัยอยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นจิตอาสาคบคุ้นอยู่สวนป่านาบุญ8ค่ะ เป็นนักศึกษาวิชชารามหลักสูตร 6 เดือนและ 7 ปีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องของการเพิ่มศีลค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาได้มีโอกาสได้บำเพ็ญที่ ดอยรายปลายฟ้าที่เชียงรายค่ะ กับญาติธรรมที่ชุมชนอโศกค่ะ ก็ได้ตั้งศีลเพิ่มก็คือ จะทานอาหารมื้อเดียวอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเรียนในห้องเรียนของโรงเรียนของหนูค่ะ ก็จะตั้งใจภาคเพียรค่ะ ขัดเกลากิเลสแล้วก็ฝึกเรียนรู้เรื่องของการทานอาหารมื้อเดียวไปพร้อมๆกับ ครูรู้นะคะแล้วก็พี่น้องแล้วก็หลานๆทุกคนนะคะ จะตั้งใจภาคเพียรนะคะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับอาเกสรค่ะ ค่ะเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ภาคเพียรเรียนรู้แล้วก็มีความสม่ำเสมอนะคะ อนุโมทนาค่ะ เชิญท่านต่อไปอาวาสนาค่ะ